แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เตือนพี่น้องประชาชนผู้มีรายได้น้อยรีบลงทะเบียนร่วมโครงการใช้ไฟฟ้า ห้าสิบ หน่วยฟรี ลงทะเบียนได้จนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้เท่านั้นนะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวรัชดาธนาดิเรก ได้แจ้งว่าจากกรณีที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.ได้เห็นชอบขยายเวลามาตรการบรรเทาภาระค่าไฟฟ้า และค่าน้ำประปาให้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอีก เจ็ด เดือน คือตั้งแต่ตุลาคม หกห้า จนถึงเมษายน หกหก นะคะ ซึ่งนางสาวรัชดาได้แจ้งว่าสำหรับผู้ใช้ไฟฟ้าที่ได้รับสิทธิตามมาตรการค่าไฟฟรีสำหรับผู้ใช้ไฟฟ้าบ้านอยู่อาศัยที่รายได้น้อยในปัจจุบันหรือมาตรการ ห้าสิบ หน่วยไฟฟรี และผู้ใช้ไฟฟ้าที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ได้รับสิทธิช่วยเหลือค่าไฟฟ้าไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาทต่อเดือน ที่มีความประสงค์จะขอรับสิทธิช่วยเหลือค่าไฟฟ้าในระบบใหม่ ซึ่งจะเริ่มใช้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้น ขอให้รีบลงทะเบียนกับโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของกระทรวงการคลังนะคะ ซึ่งได้มีการขยายเวลาลงทะเบียนไปจนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ นางสาวรัชดาย้ำเตือนให้ผู้ใช้ไฟฟ้าที่มีสิทธิ์รีบลงทะเบียนก่อนครบกำหนด สามารถดูรายละเอียดที่เว็บไซต์ welfare dot mof dot go dot th ขอให้ประชาชนระมัดระวังการรับข้อมูลจากช่องทางการสื่อสารในสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆ ซึ่งอาจจะมีการนำเสนอข้อมูลที่ไม่ถูกต้อง และทำให้ประชาชนเกิดความสับสนได้ หากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สามารถสอบถามได้ที่ศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ โทร ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ ห้า